ชาดา สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราสองคนอยู่ที่วัดชัยวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะทุกคน นี่อยู่ดีๆก็วาร์ปมาอยุธยาจ้า
เราจะมาทำอะไรกันเนี่ย
อ่าช่วงนี้อยุธยามีงาน เขาจะมีอย่างนี้ทุกช่วงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสิ้นปี เขาจะมีงานแบบว่าให้เราเยี่ยมชมสถานสสโบราณสถาน ช่วงค่ำคืนนะคะ ทุกคนเขาจะเปิดไฟแบบว่าประดับแบบว่าโคมไฟอะไรอย่างเงี้ย
ประดับไฟประดับไฟ
ประดับไฟรอบๆโบราณสถาน ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่วัด ด้วยความที่เราไม่เคยมาปีนี้เป็นปีแรกที่เราได้ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมหลัก
วันนี้หลักๆเราจะมาดูไฟที่เขาประดับกันว่ามันจะสวยงามยังไงเพราะว่ามันจะเป็นมุมแตกต่างที่เราเคยมาเที่ยวตอนกลางวัน
ๆใช่เพราะว่า เพราะว่าปกติอะเรามาเที่ยวแค่ตอนกลางวันนะคะ ทุกคนแล้วก็มาตอนที่แบบว่าอากาศร้อนเลย คือเหงื่อมาพร้อมเหงื่อเลย แต่ว่าโบจะบอกว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยเป็นช่วงที่อากาศเย็น มันเหมาะมากทุกคนกับการที่แบบว่ามาเที่ยวตอนกลางคืน
แตกต่างมากตอนนี้คือมายืนอยู่ตรงนี้แล้วแบบอากาศเย็นๆลมพัดเย็นๆมาก
ใช่ใช่เย็นมากอ่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคน
บาย
ชาดากลับมาแล้วกับชุดไทยจ้าทุกคน
มาแล้ ว
ใส่ชุดไทยมาแสงหมดปุ๊บเลย ทุกคนโบมีอะไรจะบอก มันเกิดข้อผิดพลาดนิดนึงเต็ง
ในการเช็คข้อมูล
เออ ไม่โบอะไปก่อนที่จะมาโบไป insert ดูรีวิวจาก TikTok มาเว้ย ว่าอ่ามันเป็นยังไงเขาปิดกี่โมงนู่นนี่นั่น สรุปที่เนี่ยเรามาถึงตอนห้าโมงเนาะ
ใช่
สี่โมงครึ่งห้าโมงกว่าจะกว่าจะเดินถ่ายเนาะแล้วคราวเนี้ยก็เลยไม่แน่ใจข้อมูลก็เลยลองไปถามเจ้าหน้าที่ดูอีกทีว่า จริง ๆ แล้วเขาปิดกี่โมง เพราะว่ายังไม่เริ่มยังไม่เห็นเขาเริ่มเปิดไฟเลย
เออ
สรุป
ที่นี่ไม่เปิดไฟ
อ่า
และที่นี่มีมีปัญหาเรื่องเรื่องน้ำ
ใช่ใช่
ก็เลยก็เลยจะปิดเร็ว
ปิดหกโมงครึ่ง
แล้วก็ไม่เปิดไฟด้วย
อ๋อก็เลยแบบเออ ก็เลยพากันรีบไปเปลี่ยนชุดมาเพื่อที่แบบว่าจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ
อ่า อยากใส่อยากถ่ายคอนเทนต์อยากอยากเปลี่ยนชุดไทย
เออใช่ <laughs> อยากเปลี่ยนชุดไทย
อืม
ตั้งใจมาว่าใส่มาใส่ชุดไทยแล้วก็ถ่ายรูปเนี่ยแหละ แต่ว่า <laughs> โถถังจะมีเปิดอีกทีช่วงธันวานะคะ
อืม
ทุกคนเมื่อกี้ได้ถามพี่อ่าที่ร้าน
น่าจะเคลียร์
เช่าชุดไทยเนาะเออนั่นแหละ
น่าจะเคลียร์เรื่องน้ำก่อน
ใช่ใช่เพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าอยุธยาตอนนี้ก็คือน้ำสูง
น้ำแม่ไอ้น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาสูง
แม่น้ำเจ้าพระยาสูงแล้วก็น้ำมันหนุนขึ้น มีบางพื้นที่ที่แบบว่าเป็นน้ำท่วมเลยนะคะ
ใช่
ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดชัยวัฒนารามนะคะ ทุกคนสวยไหม เฮ้ ใส่ชุดไทยแล้วนะ วันนี้เราก็มากันในตรีมสีชมพู พิงค์ ต่อไปจะเป็นการ It's Bow การละครนะคะทุกคน มาดู It's Bow การละครกัน วันนี้ก็ช่วงโพเพลพบค่ำเราก็ได้ชวนคุณพี่ คุณพี่เจ้าขา
ขา
เรามาเดินชมวัดชมนกอะไรวันนี้เจ้าค่ะ
อะไรเลยนะ
อากาศมันเย็นมากเลย
วันนี้
อุ๊ยสะดุดเจ้าค่ะ
วันนี้อากาศดีก็เลยต้องเดินออกมาเดินดูข้างนอก
มาชมใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่มาชมรอบเมืองหน่อย ว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม คุณพี่จะทำเยี่ยงไรกับสถานการณ์น้ำท่วมดีเจ้าคะ
ปล่อยมันท่วมไปครับ
คุณพี่ไม่ใช่คำราชาศัพท์เลยนะ
ใช่ ไม่มี
คุณพี่ต้องไปเรียนคำราชาศัพท์นิดหนึ่งนะเจ้าคะ
อ๋อ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้จริง
อ้าวคุณพี่ไม่สนใจน้องแล้ว
ๆฮะ
น้องน้องจะงอนคุณพี่แล้วนะเจ้าค่ะ
หาหาประตูเข้าเมืองไม่เจอ
อ้อมได้อยู่เจ้าค่ะ ข้างหน้ามันอ้อมได้อยู่เจ้าค่ะ
ตอน
บ้านเมืองของเราช่างสวยเหลือเกินเจ้าค่ะคุณพี่
ตอนนี้เหมือนไม่มีใครเลย เราเราฟังเสียงนกหวีดได้เลยครับ
ครับ
อืมขอรับ
<laughs> รู้สึกแปลกๆไหมออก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 จากบทบาทการละคร
อืมรู้สึกแปลก แต่ถ้าเปิดไฟคงสวยดี
ใช่โบก็อุ๊ยอะไรวะสะดุดบ่อยจัง
ดูมี เบาะ
โบก็ตั้งโอ้ยทางนี้เปิดไฟนี่ไง
ต้น
ทุกคนเปิดอยู่
เปิดบางส่วนแต่ไม่ได้เต็มที่
นิดหน่อยเปิด นิดหน่อยเปิด
อืม
เออ เอาพอได้เปิด
ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดข้างหน้าเอ้ยไม่ได้เปิดข้างหลัง
พอได้แง้มแง้ม นี่ทุกคน
เปิดแค่ข้างหน้า
สวยมาก จริงๆวัดชัยสวยมากนะคะทุกคน ใครที่แบบว่าอยากมาแต่งชุดไทยถ่ายรูปโบแนะนำเลยคือมาได้ มันสวยจริงๆ
มันกว้างและยังสมบูรณ์อยู่
ใช่ใช่ เขาก็จะมีการบูรณะตลอดสำหรับวัดชัยวัฒนาราม ไม่ใช่แค่วัดชัยหรอก ทุกวัดที่อยู่อยุธยา เขาจะเอ่อเขาจะบูรณะทุกปีนะคะทุกคนเพื่อจะคงสภาพไว้ให้แบบว่านักท่องเที่ยวหรือว่าคนรุ่นหลังได้เข้าเยี่ยมชมเนาะ พี่ยังได้จังเสียงามเอามันบ่มีแสงเอา ต้องทำเยี่ยงไร
นี่แหละ
ทุกคน กลุ่มนี้ก็คือจริงจังมากเวอร์
อืม
น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจีนนะคะทุกคน เขาจ้างตากล้องมาแบบเป็นกลุ่มก้อนเลย
ฝั่งนี้ก็มีนี่
อุ้ย มืดนะทุกคนเห็นไหมโบบอกแล้วเขาไม่เปิดไฟก็คือแบบมืดมากแม่ ยังไร
แต่ข้างบนนี่ก็ไม่ได้มีไฟนะ
อืม <laughs> มืดมากมันค่อนข้างโพล้เพล้ เป็นตาย่านนิดนึง ฮะแน่ทุกคนไม่เห็นโบแล้วสิ แต่โบจะบอกว่าเขาเปิดไฟแล้วนะ ตอนแรกบอกเขายังไม่เปิดไฟใช่ไหมทุกคนดู ท่าดา
แต่เวลาเราเหลือนิดเดียว
เวลาเหลือนิดเดียวจริงกระชั้นชิดจริง อ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปดูตรงที่เขาเปิดไฟแล้วกันเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นสถูปเจดีย์ที่อยู่ตรงกลางนะคะทุกคน เขาเรียกเจดีย์ปะ
ฮะโบสถ์
โบสถ์เหรอ เออ
พระโบสถ์พระประธานประธานโบสถ์
ไป เดี๋ยวไปดูกันทุกคน <laughs> ตอนนี้มืดก่อน สวยมาก สวยแล้ว นี่ตอนกลางคืน มีความสว่างไสวแล้ว นี่
เป็นอินเสิร์ตไป เพราะว่าอันนี้มันมองไม่เห็น
นี่ ใช่ทุกคน ไปเดินไปทางนี้
เขาเอาค่อยเอาอินเสิร์ตใน โทรศัพท์ใส่
สวยมากทุกคน พอเปิดไฟแล้วก็คือแบบว่าสวยจริงๆ อยากให้เขาเปิดแบบว่าให้เที่ยวชมถึงสองทุ่มจังเลยอ่ะ อืม แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็เข้าใจสถานการณ์บ้านเมืองอยู่ อ่ะ แต่ว่าบัวชอบที่เขา ไอเขาเรียกว่าอะไร ไอ สุ่มไก่อะ ที่เอาขึ้นไปแขวนไว้บนต้นไม้อะ
เออ
มันสวยดีนะ
เขาเป็นไปแขวนได้ไง
นั่นน่ะสิ นี่ สวยมากสวยมาก อุ้ยได้เห็นแค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ยทุกคน ดูดิ สวยมาก ทาดา ทุกคนอาจจะเห็นแต่ไฟแต่ว่าไม่เห็นโบแล้ว สวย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  สวยงามมากเจ้าค่ะ โบไม่รู้ว่าทุกคนมาทันหรือเปล่านะ แต่ว่าโบอะมาไม่ทันช่วงที่เขาลอยกระทง โบคิดว่าตอนที่ช่วงที่ลอยกระทงน่าจะสวยมากๆแน่ๆเลย โอ้ เนี่ยพอสว่างไสวแล้วสวยมากเลยอ่ะ คุณพี่
ครับ ค่ะคอแห้ง
คุณพี่เป็นอะไรเจ้าคะ คุณพี่ต้องได้เติมน้ำตลอดเพราะคุณพี่คอแห้ง เปลี่ยนแขนก่อนต้องถือทางนี้ ไป
อะไรอย่าง
เราต้องไปคืนชุดแล้วนะคะทุกคน
ไป
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกสามวัด รอบๆว่าพอประดับไฟแล้วจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
ดูได้ไหมหรือต้องชะโงกทัวร์
ไป ใช่ใช่ใช่ จะดูได้ไหมอีกทีหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะทุกคนนะ
อืม
ไป
จะถึงแล้วหรือเปล่า
จะปิดเรื่องเสียง มันก็มี
เรามาตลาดหรือเปล่า
เหรอ
ไม่มีมอไซค์จอดเลยเนี่ย
เหรอ เออ
เนี่ยตรงขายบัตรอยู่ตรงไหนนะนี่ใช่ปะ
ใช่ เออน่าจะไม่ให้เข้าแล้วเอาคุณเอาคุณอ่ะทุกคนเรามาถึงวัดมหาธาตุแล้วนะจ๊ะ <laughs> โอ้ เที่ยวแบบชะโงกทัวร์ก็คือเรามาไม่ทัน เขาน่าจะปิดแล้วนะคะทุกคน เออ นั่นแหละ แล้วเราจะถ่ายแบบนี้เอาแล้วกันเนาะ นี่ เขาปิดแล้วว่า แล้วข้างบนเขาก็จะตกแต่งเป็นแบบนี้เป็นสุ่มไก่ต้นไม้ เหมือนกันเลย เนี่ย แถวแถววัดช่วงนี้ก็จะดูสว่างไสว ต้นไม้ก็จะประดับประดาด้วยโคมไฟที่เป็นแบบนี้ นะคะทุกคน เสียดายอ่ะเขาปิดแล้วแน่เลย เข้าไม่ได้ <laughs> พาทุกคนมาชะโงกทัวร์น่ะ แต่สวยนะคะทุกคน พอเขาเปิดไฟแล้วมันสวยดี ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ ฝั่งข้างๆวัดมหาธาตุนะคะ นี่แหละ จะเป็นวัดมหาธาตุ <laughs> ทุกคนโบพาชะโงกทัวร์เวอร์ จริงๆโบดูข้อมูลมาแล้วนะ แต่ไม่คิดว่าข้อมูลจะผิดพลาดเนาะ โบไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมหรือเปล่านะคะทุกคน แต่ว่าสวย เขาประดับไฟก็คือแบบว่าแถวแถวเอ่อโบราณสถานที่อยู่วัดอะไรนะ วัดพระราม วัดราชบูรณะ วัดมหาธาตุอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบว่าสว่างไสวสวยงามมากนะคะทุกคน นี่ คนอยุธยาที่เขาอยู่อยุธยาเขาอาจจะเห็นบ่อยแล้วแหละ แต่ว่าเราเป็นคนกรุงเทพไง เราไม่เคยเห็น เราก็เลยมาดูไงทุกคน เออ แต่ว่าเสียดายอ่ะ ไม่ได้เข้าไปดูข้างใน ฝั่งข้างหลังก็จะเป็นวัดราชบูรณะนะคะ หน้ามืดนิดนึง ไป เดี๋ยวเราไปชะโงกดูต่อ ไม่มีวัดไหนเข้าได้เลยอ่ะ เสียดายจังเลย <laughs> ด้วยความที่อยากให้ทุกคนดูให้พี่วอมจอดรถไว้อยู่หน้าวัดราช แล้วโบเดินลงมา เดินมาถ่ายอินเสิร์ตให้ดู ว้าย ตอนนี้ก็อยู่แถวแถวเขาเรียกว่าอะไรวะแถวนั้น อยู่หน้าวัดราชอะทุกคน วัดราชบูรณะที่มันจะมีแบบว่าร้านอาหารร้านอะไรต่างๆ ร้านคาเฟ่คาเฟ่อะ ที่แบบเป็นปรางวิวปะเขาเรียกอะ เออ นั่นแหละ อยู่แถวแถวนี้นะคะ นี่ ชึบ นี่ ทุกร้านก็คือนักท่องเที่ยวเยอะมาก นี่จะเป็นวัดราชทุกคน นี่ วัดราชบูรณะ เรามาถึงแล้วแต่เราเข้าไม่ได้ เสียจุยจุง แต่ว่าเขาให้ถ่ายบรรยากาศข้างนอกได้อยู่นะคะทุกคน แต่ว่าไม่ให้เข้าไปข้างใน หงุดหงิดว่ะ <laughs> ทำไม ทำไมไม่มาตอนกลางวัน มาทำอะไรตอนกลางคืน หน้าก็มองไม่เห็น จะบ้า โบคิดว่าอีก เมื่อกี้เราไปวัดมหาธาตุมาแล้วใช่ไหม อันนี้วัดราช โบว่าวัดพระรามก็ไม่น่าจะเปิด น่าจะปิดแล้วแหละ อืม เราจะทำอย่างไร ฮัลโหลทุกคน
ทุกการเดินทางต้องมีการเติมพลังงาน
เออ สรุปก็มาจบที่ตลาดเวอร์
มาดูสรุปมาดูไฟไม่ใช่ไฟวัดไฟตลาด
ไปตลาด เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เลี้ยวเข้าไปตรงวัด อ่า มหาธาตุอะ มันมีพี่ที่ขาย พี่ที่ลานจอดรถเนาะ แล้วอยู่ พี่คนที่อยู่ในวัดอะเขาบอกว่า ถ้าเที่ยววัดเสร็จแล้วอะ
อืม
ไปเดินเที่ยวตลาดฝั่งนู้นได้นะครับ
อ๋อ
เอา
กินดีซะด้วย
อุ้ยของกินเยอะมากแก
ใช่
ขอเดินดูก่อนเนาะ แล้วเป็นตลาดที่ยาวมาก มันจะเป็นซอยอยู่ตรงหน้าวัดใช่ไหมทุกคน แล้วตลาดอ่ะจะเป็นร้านร้านขายของที่แบบเป็นซอยยาวเลยอ่ะดิ่งตรง อันนี้คือไม่ได้หาเรื่องมาเดินตลาดนะ ก็คือมาเที่ยววัดมาดูไฟจริงๆทุกคน แต่ไฟฝั่งนี้มันช่างเย้ายวนซะเหลือเกิน แต่เดินดูก่อนนะว่าเราจะกินอะไร เราจะกินนะ
เราคงต้องซื้อกลับไปกินที่บ้านเปล่าวะ
ใช่ไหม
ของที่กินแล้ว
ลองท้องนิดหน่อยแล้วก็ซื้อกลับไปกินที่บ้านแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ จะเดินไปโน่นแล้วก็จะเดินย้อนกลับมาค่อยซื้อใช่ไหม
ไม่น่าจะต้องเดินถึงเดินสุดหรือเปล่า ไม่เราไม่รู้นะว่ามันยาวแค่ไหน
เออ นั่นน่ะสิ ไว้ดูกัน เมื่อกี้ไม่เห็นพ่อค้า มองไม่เห็นพ่อค้าเวอร์ นี่ทุกคน น่ากินมาก กระบับไก่ห้าสิบ กระบับเนื้อหกสิบ เคบับทูน่าหกสิบ เพิ่มชีสสิบบาท double cheese ยี่สิบ เรากินเนื้อนะทุกคนหกสิบบาท
เพิ่มชีสไหม
ฮะ เพิ่มชีสค่ะ
เอาไป double cheese แล้วกันครับ
โอ้ มาด้วยกันไหมเนี่ย คุยกันก่อนเนาะ ว้าว
กำลังย่างเลย
ยากเลย ทุกคน ทำไมมัน love อะไรขนาดนั้น love นักหนา พี่วอมอะชอบกินมาก
ชีสชีส
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
เดี๋ยวร้าน
มันถูกต้องที่สุดแล้ว เมื่อกี้ที่บัวบอกว่าเพิ่มชีสสิบบาทใช่ไหม นางสั่ง double cheese เลยยี่สิบ ว้าว ไส้อั่วหมู น่ากินมากทุกคน นี่ยังร้อนเลย มีผักมีพริกด้วย นี่ต้องกินกับพริกสด โอเคทุกคน จ่ายตลาดเรียบร้อย ได้หมี่ไก่ฉีกแล้วก็เยอะแยะมากมาย แต่ว่าจะเอากลับไปกินที่บ้านเนาะ เพราะว่าขับรถไม่น่าจะรถติดหรอก เพราะว่าตอนนี้มันกี่ทุ่มแล้วบีบี
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งละ
ทุ่มครึ่ง
เออ โอเคก็ <laughs> ปิดคลิปเลยแล้วกันนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ที่โบว่าจะพาทุกคนมาดูไฟก็นี่แหละ
ได้ดูนิดหน่อย
นิดหน่อยดูไฟแล้วก็มาช้อปปิ้งตลาด มาไกลถึงอยุธยาเลย นะ ก็ตลาดตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ถามแม่ค้าเนาะตลาดหน้าวัดพระธาตุนะวัดมหาธาตุนะคะ
มีทุกวัน
หน้าวัดมหาธาตุไม่ใช่วัดพระธาตุบัวอาจจะพูดวัดพระธาตุไปกี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้ เออนั่นแหละ มีทุกวันนะคะ ทุกคนสำหรับตลาดตรงนี้ นี่ แล้วเป็นตลาดที่ยาวมาก เมื่อกี้เดินไปทางโซนหลังๆอ่ะเขาจะเป็นร้านแบบว่าร้านจริงจัง จะเป็นเอ่อพวกร้านอาหารตามสั่งพวกเยอะแยะอะพวกกับข้าวอ่ะ แล้วมีโต๊ะนั่งทางโซนหลังสุดเลย แล้วก็ถัดมาจากเอ่อโซนอาหารใช่ไหมก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้า แล้วก็ถัดขึ้นมาอีกข้างหน้าตรงที่เราเดินเมื่อกี้เนี่ยโซนข้างหน้าข้างหน้าอย่างเงี้ย ก็จะเป็นร้านแบบว่าเป็นร้านยืนกินไม่มีโต๊ะนั่งนะคะ ทุกคนเออนั่นแหละเป็นร้านแบบว่าซื้อกลับบ้านอะไรนู่นนี่นั่นนะประมาณนั้นอ่ะมัดหน่อย โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าโบจะพาทุกคนไปทำอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไปดูด้วยแล้วกันนะอุตส่าห์โบดันด้นมาจากกรุงเทพเพื่อจะมาดูไฟ นิดหน่อยถ่ายทุกคนดูก็สวยงามอยู่นะคะ ใครที่อยู่อยุธยาก็แวะมาเที่ยวกันได้มาเดินตลาดหรือว่าจะมาดูไฟก็ได้แต่ว่ามาช่วงหัวค่ำหน่อย อย่ามาดึกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เข้าแล้วเออนั่นแหละบ๊ายบายทุกคนกลับกรุงเทพแล้วจ้า บายพี่วอม
บ๊ายบาย
Go go.